สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับบน TikTok กันนะครับโดยเว็บ KMMTH นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับเปิดแท็บใหม่ออกมานะครับพิมพ์ค้นหา KMMTH นะครับลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลยนะฮะกดขึ้นมาเพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะฮะแต่ถ้าหากไม่เจอเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปจิ้มที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับถ้ายังไม่มีรหัสเดี๋ยวเราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผมกดที่สมัครสมาชิกนะครับก็ให้เพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะเมลขึ้นมาเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับ หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับผมเรามาลงชื่อเข้าใช้กันเลยครับเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มานะครับก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับโดยหน้าแรกของเราก็จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตว่าเว็บไซต์เขาได้แยกแพลตฟอร์มให้เราได้ใช้กันแบบง่ายๆนะครับก็จะมี Facebook Instagram TikTok นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับผมมองมาที่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเห็นแถบเครื่องมือนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะมีหน้าคำสั่งซื้อใหม่ที่เราอยู่กันนะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อติดต่อแอดมินนะครับก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับผมมองมาที่ด้านบนขวามือนะครับก็จะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มตั้งค่าบัญชีแล้วก็ยอดเงินนะครับสำหรับยอดเงินนะครับถ้าใครยังไม่มีก็แสดงออกมาใช้งานกันครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับผมเพื่อนๆจะกดที่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือมากดที่เติมเงินทางด้านซ้ายมือก็ได้ เมื่อกดเข้ามานะครับเพื่อนๆก็จะพบ ช่องทางหลายช่องทางเลยนะครับในการเติมเงินแต่ละช่องทางก็จะมี คำแนะนำที่ต่างกันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมอ่านกันก่อนด้วยนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ช่องทางQR code นะครับทุกธนาคารเลยแอปธนาคาร True Play อังเปา Wallet Cryptocurrency นะครับ สำหรับคริปโตนะครับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถใช้งานเว็บไซต์โดยการใช้คริปโตเคอเรนซีได้นะครับผมจะ Bitcoin Ethereum นะครับหรือว่าจะนำสกุลเงิน USD ดอลลาร์มาใช้ก็ได้นะครับผมด้านขวามือก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนะครับที่ผ่านมา แล้วเมื่อเราต้องการจะเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับโดยวันนี้ผมจะเลือกเป็น QR code นะครับผมเป็นช่องทางที่ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงิน QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนกันได้เลยนะครับผมแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับผมเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับแล้วก็มาเลือกที่ TikTok ด้านบนนะครับมาที่ด้านล่างบริเวณหมวดหมู่และบริการนะครับเดินหาคำว่าเพิ่มคนดูสตรีมสดนะครับหรือไลฟ์สดนะ มาด้านล่างนะครับบริการนะครับก็จะมีรายละเอียดที่ต่างกันนะครับตั้งแต่ราคานะครับแล้วก็ระยะเวลานะครับในการขึ้นนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ 30 นาที 60 นาที 90 นาที 120 นาทีนะครับเพื่อนๆก็เลือกดูได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับผมมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนนำลิงก์ของไลฟ์นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะครับส่วนปริมาณนะครับก็คือยอดคนดูที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนั่นเองนะครับผม ก็ให้เพื่อนเข้ามาที่หน้าไลฟ์สดนะครับผมแต่ตอนนี้ที่ไลฟ์มีคนดูอยู่ 18 17 คนนะครับผม เพื่อนๆมา copy link live นะครับ เพื่อนๆก็มา copy link ไลฟ์สดนะครับผม นำมาวางที่ช่องลิงก์ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100 คนแล้วกันนะครับผมเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการนะครับแล้วก็ระยะเวลาเฉลี่ยขึ้นมานะครับผมก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะฮะแล้วมาเรากรอกกันครบแล้วนะครับก็กดสั่งซื้อเลยครับเมื่อเพื่อนกดสั่งซื้อแล้วนะครับก็จะเห็นข้อความนะครับว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนได้รับการยืนยันแล้วนะฮะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่จะดูสถานะออเดอร์ของเพื่อนก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเว็บก็จะโชว์ออเดอร์ของเพื่อนขึ้นมาเป็นออเดอร์แรกนะครับผมที่เราเพิ่งกดกันไป หรือถ้าหากต้องการดูประวัติทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็คลิกที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับเว็บก็จะโชว์ประวัติที่มันผ่านมาของเพื่อนนะครับผม สถานะออเดอร์ก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะครับผมส่วนทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับหรือคือหน้าแรกนั่นเอง มากดที่ติดต่อแอดมินนะครับทางด้านขวามือนะครับก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นปัญหานะครับในการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินหรือว่าบริการมีความล่าช้านะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้เลยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆนะครับพบปัญหา แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแนะนำคนอื่นๆได้นะครับกดที่แนะนำเพื่อนทางด้านซ้ายมือนะครับผมมา copy ลิงก์ตรงนี้ แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับผมแถมมีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยนะครับ 5%นะครับเมื่อเพื่อนของเพื่อนๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับผมเรามาเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับไปดูที่ไลฟ์กันดีกว่านะครับผมในตอนนี้นะครับไลฟ์ก็ยอดคนดูก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆจากไม่กี่สิบคนนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 320 คนนะครับผมขึ้นมาเยอะมากเลยเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับทางเว็บไซต์เขาใจดีแถมให้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองมา refresh หน้าดูนะครับว่ายอด ขึ้นมาขนาดไหนครับ135นะครับ130 150นะครับผมก็เรียกว่าแถมมาเยอะมากๆเลยนะครับก็ในวันนี้ก็ขอฝากเว็บไซต์ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ KMMTH นะครับผมนะฮะเพื่อนๆหาเว็บไซต์ไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ให้นะฮะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปจิ้มลิงก์ได้เลยนะครับผม ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ